สวัสดีค่ะ ดิฉันศรีลักษณ์จากบริษัทไทยพินนาเคิลเอนจิเนียริ่งจำกัด ผู้จัดจำหน่ายปั๊มน้ำวอลรัสอย่างเป็นทางการในประเทศไทย วันนี้จะมาแนะนำ Submersible Pump รุ่นใหม่ล่าสุด จากทางวอลรัสที่มีความพิเศษกว่ารุ่นทั่วไป นั่นก็คือสามารถดูดน้ำได้แห้งจนเหลือเพียง 1 มิลลิเมตร ใช้ดูดน้ำสะอาดประสิทธิภาพในการทำงานสูง ปั๊มรุ่น PW400AD นะคะ เหมาะสำหรับระบายน้ำท่วมขัง สามารถใช้จุ่มลงในแหล่งน้ำเพื่อดูดน้ำออกจากบ่อ อ่างหรือว่าบึงนะคะ สามารถใช้ทำความสะอาดถังเก็บน้ำ ใช้ทำน้ำพุน้ำตก รดน้ำต้นไม้สวนหย่อมค่ะ สามารถใช้ได้กับระบบน้ำสปริงเกอร์ และใช้กับฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำปลาเศรษฐกิจค่ะ ปั๊มรุ่น PW400AD นะคะ ท่อดูดส่งจะอยู่ที่ขนาด 2 นิ้ว กำลังไฟ 400 วัตต์ ปริมาณน้ำ 130 ลิตรต่อนาที และส่งสูงได้ถึง 10 เมตรค่ะ จุดเด่นของปั๊ม PW400AD เลยก็คือนะคะ สามารถดูดน้ำได้แห้งจนเหลือเพียง 1 มิลลิเมตร และมีชุดเช็ควาล์วในตัวกันน้ำไหลย้อนกลับค่ะ วัสดุทุกชิ้นนะคะ จะผ่านการรับรองมาตรฐาน RoHS 2.0 จากสหภาพยุโรป ปลอดภัยไม่เป็นสนิม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังเหมาะกับงาน food grade จึงทนต่อการสึกกร่อนค่ะ ปั๊มนะคะจะมาพร้อมกับสายไฟพร้อมปลั๊กไฟ ขนาดความยาวจะอยู่ที่ 5 เมตร มีสายดินมาเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานด้วยนะคะ รูปทรงของปั๊มนะคะ กระทัดรัด น้ำหนักเบา เคลื่อนย้าย ติดตั้งและซ่อมบำรุงง่าย โดยตัวเสื้อปั๊มนะคะ และฐานผลิตจาก High Polymer พลาสติกคุณภาพสูงค่ะ บริเวณฐานปั๊มนะคะ มีตะแกรงกันเศษขยะ โดย PW400AD มีตัวเก็บประจุ capacitor ในตัวเองนะคะ ค่า capacitor เนี่ยจะอยู่ที่ขนาด 8 ไมโคร 350 โวลต์ ทำให้ปั๊มทำงานเสถียร ประหยัดไฟและทำงานควบคู่กับตัวมอเตอร์ค่ะ ในส่วนของมอเตอร์นะคะ ขดลวดทองแดงแท้ 100% นำกระแสไฟได้ดีและทนต่อความร้อนสูง มาพร้อมกับระบบ Thermo Overload Protection นะคะ ป้องกันมอเตอร์ไหม้ในสภาวะที่ใช้งานผิดปกติค่ะ เรามีการออกแบบปั๊มมานะคะ ให้ภายในเป็นแบบพิเศษ โดยมีน้ำหล่อเย็นรอบนอกมอเตอร์ทำให้ระบายความร้อนได้ดีค่ะ ในส่วนของแกนเพลารอเตอร์นะคะ เป็นสแตนเลสแท้ SUS 304 ทนทานไม่เป็นสนิมค่ะ แบริ่งนะคะ ฝาเป็นแบบยาง สามารถทนความชื้นได้ดี มี double safety นะคะ ป้องกันน้ำเข้ามอเตอร์ก็คือชุด mat seal และ oil seal ค่ะ จะแช่อยู่ในห้องน้ำมันแบบปิด โดยมีน้ำมันระบายความร้อนหล่อเลี้ยง ทำให้อายุการใช้งานของเขาเนี่ยยาวนาน เพราะว่าไม่ได้สัมผัสกับน้ำโดยตรงค่ะ mat seal นะคะ เป็นแบบคาร์บอนและเซรามิก ทนความร้อนได้ดีค่ะ ในส่วนของใบพัดนะคะ ผลิตจากวัสดุ ABS คุณภาพสูง แข็งแรงทนทาน ใบพัดเนี่ยเป็นแบบ semi open นะคะ กึ่งเปิดข้อดีเลยก็คือ มีเศษขยะเข้าไปแล้วไม่ทำให้อุดตันได้ง่ายค่ะ PW400AD นะคะ ได้รับรางวัล TaiWan Excellence Award ปี 2018 ด้วยค่ะ PW400AD ทุกรุ่นนะคะ จะมี serial number สามารถติดตามได้ว่าของเข้าล็อตปีไหน และเพื่อการดูแลบริการหลังการขายค่ะ สินค้ามาพร้อมกับคู่มือการใช้งานภาษาไทย และมั่นใจในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ด้วยการรับประกันถึง 1 ปีเต็ม เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทกำหนดค่ะ ข้อควรระวังในการใช้งานปั๊มนะคะ 1. ห้ามดึงสายไฟขณะหย่อนปั๊มลงไปในบ่อ 2. ห้ามใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน 3. ห้ามเดินเครื่องเปล่าโดยที่แหล่งน้ำไม่มีน้ำเพราะจะทำให้เครื่องร้อนจนเกิดความเสียหายได้ค่ะ 4. ตรวจสอบสายไฟสม่ำเสมอ และไม่ใช้ปั๊มน้ำขณะสายไฟชำรุดนะคะ 5. หากสินค้าชำรุดควรส่งช่างผู้เชี่ยวชาญการเท่านั้นค่ะ การบำรุงรักษาปั๊มน้ำนะคะ 1. ทำความสะอาดปั๊มน้ำทุกครั้งหลังการใช้งาน 2. หากไม่ได้ใช้งานปั๊มน้ำเป็นระยะเวลานาน ควรทำการฉีดสารไล่ความชื้น หรือสารหล่อลื่นตามข้อต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาเมื่อนำมาใช้งานใหม่ค่ะ 3. ควรเก็บปั๊มให้มิดชิด และตรวจสอบสายไฟทุกครั้งก่อนการใช้งานนะคะ เรามีบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะคะ มีทีมงานช่างที่คอยให้คำปรึกษาในเรื่องของวิธีการการติดตั้ง การแก้ไขปัญหาเบื้องต้น สามารถชมคลิปวิธีการติดตั้ง การแก้ไขปัญหาเบื้องต้น จากผู้เชี่ยวชาญการจาก Facebook หรือ YouTube ได้นะคะ มีอะไหล่พร้อมเปลี่ยนเมื่อลูกค้าต้องการ สินค้ามีปัญหาด้านคุณภาพในระยะประกัน บริษัทเปลี่ยนหรือซ่อมให้ฟรีตามความเหมาะสม เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทกำหนดค่ะ ลูกค้าที่สนใจต้องการจะนำปั๊มน้ำ PW400AD ไปใช้ในครัวเรือนของท่าน เรามีในส่วนของตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศ ลูกค้าที่ต้องการปั๊มน้ำในทุกๆรุ่นของวอลัสสามารถทักสอบถามผ่านทางเพจ Facebook Fanpage หรือ Line @TPE Online Service หรือโทรเข้ามาที่เบอร์โทร 02-409-5680 ถึง 3 แผนกปั๊มน้ำครัวเรือนค่ะ เรามีทีมงานที่คอยให้คำแนะนำอย่างถูกต้องชัดเจนด้วยความเต็มใจ เพื่อให้คุณลูกค้านะคะ เลือกใช้ปั๊มน้ำวอลัสของเราได้ตรงตามการใช้งานสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ